สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาสอนวิธีการติดฟิล์มของตัว Apple Watch กันนะครับ เริ่มต้นเราก็เช็ดมันนิดนึงเนาะนะครับ เช็ดให้มันแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าแห้งอันนี้เป็นผ้าเปียกนะครับ เป็นผ้าแอลกอฮอล์แพ็คที่ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ ดึงเลขหนึ่งขึ้นมาก่อนมันจะมีเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเปิดออกมามันก็จะมีเลขสองเห็นไหมครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเลขสามก็คือเราค่อยๆแปะทีละ step เดี๋ยวเราไปแปะกันเลยครับ
มันก็อาจจะงงนิดนึงนะครับ ตอนแปะก็ให้แปะตามตัวเลขเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วพอแปะเสร็จเราก็ลอกขึ้นมา มันก็จะมีฟองอากาศ แต่ทีนี้วิธีแก้ก็คือเอาตัวรีดนะครับ ที่มันแถมให้ในกล่องนะครับ อันนี้เราก็รีดรีดให้มันเรียบๆนะครับ เข้ามุมเข้ารอยให้ดีเลย
เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมติดแล้ว ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มเต็มจอเลยนะครับ จะไม่ได้มีแหว่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่มุมนะครับ เพราะว่าฟิล์มบางตัวก็รุ่นก่อนๆจะมีแหว่งสี่มุม เวลาเลือกซื้อดูดีๆนะครับว่ามันมีตัดขอบออกไหมนะครับ ตัดขอบมันก็มีข้อดีคือฟองอากาศไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็โดนความร้อนความเย็นมันก็ไม่พองนะ แต่ตัวนี้นะครับมันก็ไม่พองหรอก เพราะว่าตัวนี้เป็นฟิล์ม ที พี ยู นะครับ ก็คือจะแนบชิดติดกับตัวเครื่อง อันนี้ก็จะเนียนปานนี้สวยงามนะครับ ก็อาจจะมีแบบ รอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ติดเองนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับในการปกป้องนาฬิกา Apple Watch สุดที่รักของเรานะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วคลิปหน้าเจอกับคลิปดีๆกันใหม่นะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ